ผมชื่อจิรทีพ พงษ์จนะจรุงสกุล อายุ ห้าสิบเก้า ปี วันนี้ผมดูข่าว จาก ทีวีหลายช่อง สิ่งที่เห็นก็คือข่าวเรื่อง รถชนกัน
นี่ก็เล่าด้วยภาพเลยค่ะเป็นอุบัติเหตุบนท้องถนนที่นครราชสีมานะคะ
เพราะเดี๋ยวนี้มีกล้องติดหน้ารถกันเยอะครับทำให้เราเห็น
คือรถเสียหลักเหมือนกับกำลังจะแซงแล้วก็ข้ามเลนไปพุ่งชนประสานงากับรถอีกคัน
พฤติกรรมการขับรถ และ รถที่เกิดอุบัติเหตุว่าเป็นไปมาอย่างไร
บาดเจ็บสาหัสไปสี่คนนะคะ
เห็นได้ชัดเจนทีเดียวว่าใครผิดใครถูก แล้วใครดวงไม่ดีดวงซวย อยู่ในเหตุการณ์เหล่านั้น คำถามถามว่า ทำไมถึงต้องเป็นเรา ทำไมเราต้องอยู่ในเหตุการณ์นั้น
นี่ไงคะคุณผู้ชมเต็มเต็ม
ทำไมเรา
กล้องหน้ารถบันทึกภาพเอาไว้ได้นะคะ
ขับรถมาตามถูกต้องตามกฎหมาย
รถเก๋งสีขาวคือแซงขวาค่ะ
แล้วทำไมเราต้องอยู่ร่วม
แต่ก็แซงเส้นทึบนะแล้วก็ขับเร็ว
ในอุบัติเหตุนั้น ทำให้เราเสียเวลา เสียทรัพย์สิน
เนี่ยจังหวะเนี่ยค่ะไหลตลบ
เสีย คนที่เป็นที่รักของเรา เสีย
นอนตรงนั้นน่ะ
หายหลายอย่าง
นอนข้างหลังเอาผ้าห่มเบนเทนแล้วก็ห่มผ้าห่มสีฟ้า แล้วก็ดูโม่ไปด้วย
สิ่งที่ผมอยากจะเล่าและแลกเปลี่ยนก็คือ
พอละ
ชีวิตผม
ก่อนอ้วนเนาะ
ขับรถเป็นครั้งแรกเมื่อตอนอายุประมาณ สิบสามสิบสี่ ปี
วันนี้โตนขั้นอันนี้เอ้า
แล้วหลังจากที่ผมขับรถเป็นมานั้นเนี่ย มาถึงณปัจจุบันเนี้ย ผมก็ใช้รถส่วนตัวมาโดยตลอด
นอนข้างหลังเอาผ้าห่มเบนเทนแล้วก็ห่มผ้าห่มสีฟ้า
ใช้รถส่วนตัวมาโดยตลอด
แล้วก็ดูโม่ไปด้วย
เอาเป็นว่าในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย
พอละ ไอ้อ้วน
ผมสามารถขับรถ
ก่อนอ้วนเนาะ
พาทุกท่านไปได้ทุกที่
ก่อนอ้วน
ทุกสถานที่โดยไม่ใช้ไม่ต้องใช้จี
โดนขั้นอันนี้เอ้า
พีเอส แต่ถ้าถามว่านั่งรถเมล์สายอะไร ผมบอกไม่ได้ว่ารถเมล์สายอะไรผ่าน ระยะเวลาที่ผมขับรถ มานั้น มีประสบการณ์การขับรถ อยู่มากมาย ตั้งแต่เหนือลงใต้ ใต้สู่ตะวันออกตะวันตก นะครับ แล้วก็ จากใต้สู่อีสาน พื้นที่เหล่านี้ผมขับรถมาแล้วทั้งสิ้น ปัจจุบันผมก็ยังขับรถอยู่ ไปเชียงใหม่นะครับ ล่าสุดเพิ่งไปเชียงใหม่มาเมื่อ อ่า วันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาไปประชุมที่เชียงใหม่ ก็ขับรถไปครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าก็คือว่า ผมเคยใช้ความเร็วสูงสุดอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบ และ ช้าสุดอยู่ที่ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ครับความเร็วอยู่ที่เคยทำได้นะครับ แล้วก็ดูไมล์ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งอยู่ในช่วงอายุครับ อายุวัยรุ่นก็ขับรถค่อนข้างเร็ว นะครับ เคยมีครั้งหนึ่งเนี่ยผมขับรถ นะครับตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าออกจากกรุงเทพมหานคร แล้วไปกินข้าวเที่ยงที่หนองคาย ใต้สะพานมิตรภาพไทยลาว จำได้ครับว่าเคยพาสาวไปนั่งกิน ข้าวเที่ยงแล้วก็ขับรถกลับ ก็ถึงกรุงเทพประมาณบ่ายสามโมง นั่นก็เป็นประสบการณ์ในการขับรถของผมทั้งสิ้น สิ่งหนึ่งที่ ผมอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆรุ่นลูกรุ่นหลานที่ใช้รถใช้ถนนอยู่เนี่ยครับ พ่อของผมเนี่ย เป็น โชเฟอร์คนขับรถบัส ระหว่างจังหวัด ก็คือจากจังหวัดกรุงระยองไปกรุงเทพแล้วก็กรุงเทพเอกมัยกลับมาระยอง นะครับซึ่งสมัยเด็กๆผมก็นั่งรถ พ่อเนี่ยมาโดยตลอด นะครับ แล้วก็ทำให้เห็นเกี่ยวในเรื่องรถชนข้างทางรถอุบัติเหตุอะไรต่างๆมากมาย นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนั้นเห็นอยู่แล้วว่า ไม่ค่อยมีใครลงไปช่วย นะครับ ไม่ค่อยมีใครลงไปช่วยเวลารถเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีใครลงไปช่วยเพราะว่าเมื่อลงไปช่วยแล้วเนี่ย คนที่ไปช่วยเนี่ย อาจจะโดนคดีไปด้วย อันนี้คือเรื่องจริง ที่เล่าสู่มาเราก็ได้ยินกันมาว่าเวลามอเตอร์ไซค์ล้มมีคนลงไปช่วย ไอ้คนขี่มอเตอร์ไซค์ก็บอกว่าคุณเป็นคนขับทั้งๆที่ไอ้คนดีเนี่ยลงไปช่วย นะครับต่างจากเมื่อก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันมีกล้องติดหน้ารถ ทำให้บอกว่ารู้ได้ว่าไอ้คนลงไปช่วยนั้นน่ะมาเจอเหตุการณ์แล้วลงไปช่วย ทำที่ทำความดีมากขึ้นในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์มากขึ้น นะครับ พ่อผมเนี่ยสอนผมว่าการขับรถไม่ว่าจะไปที่ใดไม่ว่าจะอยู่ในเมืองหรือต่างต่างจังหวัดก็แล้วแต่ มีสามเรื่องที่ควรระวังอย่างที่สุด พอท่านนั่งถังพวงมาลัยปุ๊บสิ่งหนึ่งที่ต้องคิดกันเลยว่า ระวังหนึ่งคือคน สองมอเตอร์ไซค์ สามคือทางแยกทางร่วม นะครับ อันเนี้ย พ่อผมเน้นเลยว่าสามข้อเนี้ย ห้ามลืมเด็ดขาด ซึ่งผมก็จดจำมาโดยตลอด ไม่ว่าผมจะขับรถไปที่ใดต่างจังหวัดในกรุงเทพที่ไหนผมจะ สามข้อนี้จะอยู่ในหัวสมองผมตลอดเป็นอัตโนมัติว่าระวังคนระวังมอเตอร์ไซค์แล้วก็ ระวังทางแยกทางร่วมเป็นพิเศษ ในประสบการณ์ที่ผมขับรถมานั้นเนี่ยนะครับ ผมได้ประสบการณ์อยู่ข้อหนึ่ง ซึ่งผมอยากจะบอกพวกเราก็คือ timing แห่งเวลาชีวิต timing แห่งเวลาของชีวิตคืออะไรครับ ถ้า ถ้าเราขับรถ นะครับ แล้ว เราขับรถด้วยความเร็ว ร้อย ร้อยยี่สิบ นะครับ เก้าสิบ ร้อย ร้อยยี่สิบ นะครับเราวิ่งไปเนี่ย ในความเร็วเนี่ยแล้วเราเจอ ปัญหา มีคนวิ่ง ข้ามถนนตัดหน้าเราทำให้เราเบรกกระทันหัน มีรถออกจากซอกซอยทำให้เราเบรกกระทันหันมีหมาวิ่งตัดหน้าเราทำให้เราเบรกกระทันหัน เนี่ยครับ สักสองสามครั้งเนี่ยนะครับ ทำให้จิตใจเรา ไม่สบายใจละหงุดหงิด อันเนี้ยนะครับให้หยุดเลยครับ อย่าเพิ่มความเร็วครับให้ลดความเร็วลงมาอย่าให้เกินแปดสิบอยู่ที่เจ็ดสิบ แปดสิบ นะครับให้วิ่งความเร็วที่อยู่ที่เจ็ดสิบ แปดสิบ นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราวิ่งอยู่ที่ความเร็วเจ็ดสิบ แปดสิบไม่เกินแปดสิบเนี่ยวิ่งไปเรื่อยๆช้าๆเนี่ยครับคุยกันไปฟังเพลงไปเสร็จแล้วก็เจอเหตุการณ์หมา ตัดหน้า คนข้ามถนนตัดหน้ามีรถออกจากซอยตัดหน้าทำให้เราเบรกกระทันหัน สองสาม ครั้ง อย่าให้ถึงครั้งที่สี่นะครับ ให้เร่งความเร็วไปเลยครับให้เร่งความเร็วสปีดความเร็วขึ้นไปเป็นร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบอยู่ประมาณนี้เลยครับ จากประสบการณ์ของผมเนี่ย ผมเคย ขับรถที่ความเร็วอยู่ที่ประมาณร้อย ร้อยยี่สิบเนี่ยนะครับร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ เก้าสิบ ร้อยเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วก็เจอเหตุการณ์ที่ เป็นลางสังหรณ์อยู่สามครั้ง หมาวิ่งตัดหน้าคนข้ามถนนตัดหน้ารถออกมาจากข้างทางตัดหน้าทำให้ผมต้องเบรกกระทันหัน สองสามครั้ง ผมก็จะลด
นอนตรงนั้นเหรอ
ความเร็วลงเลย
นอนข้างหลังนอนผ้าห่มเบนเทนแล้วก็ห่มผ้าห่มสีฟ้า
หลังจากที่ผมจะลดความเร็วลงเนี่ย ขับมาได้
แล้วก็ดูพ่อไปด้วย
ขับ มาประมาณสัก
ปวดคอเหรอ
ยี่สิบ สิบกิโล ยี่สิบกิโลประมาณช่วงนี้ครับ
ปวด
ประมาณสักสิบห้ายี่สิบนาที
สองขวดไหม
ก็จะเจออุบัติเหตุอยู่ข้างหน้า
สองขวดไหมมีสองตัวเลย โอ้ยโตนขนาดนี้เอ้า
บ่อยครั้งครับ มันก็ทำให้กลับคิด เอ๊ะ แล้ว ถ้าเรามา ถ้าผมมาด้วยความเร็วร้อยหรือร้อยยี่สิบเนี่ย ผมก็ต้องมาถึงตรงนี้ก่อนใช่ไหม ก่อนเวลาปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเบาทำให้ผมไม่ได้มาอยู่ในร่วมในอุบัติเหตุที่เกิดอุบัติเหตุบนถนนตรงนั้น นะครับ ในกรณี เดียวกันถ้าผมขับมาอยู่ในช่วง วิ่งอยู่ร้อย ร้อยยี่สิบ ด้วยความเร็วสิบ ร้อยยี่สิบ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันมีเหตุการณ์เตือนให้ผมเบาลงมาเหลือ แปดสิบ ในกรณีที่ผมวิ่งอยู่ แปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ วิ่งอยู่ช้า แล้วมันมีเหตุการณ์ที่มาทำให้ผมกังวลใจแล้วมีอะไรอุบัติเหตุอยู่ข้างหน้าอยู่ สองสาม ครั้ง ทำให้ผมเพิ่มสปีดความเร็วขึ้นเป็นร้อย ร้อยยี่สิบ ครับ ก็มีหลายครั้งครับ พอผมวิ่งความเร็วอยู่ที่ ก็จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นข้างหลัง นะครับ มีมอ พอผมวิ่งเลยไปปุ๊บ มีมอเตอร์ไซค์ออกปากซอย แล้วก็มีรถที่วิ่งตามข้างหลังมาชนมอเตอร์ไซค์ตรงนั้น เห็นไหมครับ ถ้าผมวิ่งอยู่ที่ แปดสิบ ผมก็จะต้องอยู่ตรงนั้น แต่เผอิญผมวิ่งอยู่ที่ร้อยหรือเก้าสิบหรือร้อย มันก็เลยอยู่ตรงนั้นไปก่อน นี่คือประสบการณ์ในการขับรถของผมครับ เป็นเรื่องจริงที่ผมได้เจอมา เพราะนั้นก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยเอาไปใช้ นะครับ ท่านจะเห็น ได้ว่า นะครับ ในคลิป นะครับ เห็นไหมครับ วันนี้ผมมีคลิปนำเสนอที่รถชนกัน
นี่ฮะ
กรณีรถตู้กับรถ
รถตู้
เห็นไหมครับ รถปิกอัพชน รถตู้ รถตู้บอกไม่เห็นรถปิกอัพ
อ่ะดูกันอีกสักรอบ รถกระบะเนี่ยขับมาเฉยๆตรงทางดีๆของเขาเลยรถตู้มาอย่างนี้เลยครับ
รถปิกอัพก็บอกว่าไม่เห็นรถตู้ไม่คิดว่ารถตู้จะกลับเห็นไหมครับ ก็เลยชนกัน
โอ้โห
เหตุการณ์แบบนี้พ่อผมเคยบอกผมไว้ว่า
คือรถตู้จะกลับเนี่ย จะกลับรถจากเลนซ้ายสุดพุ่งออกไปขวา
ผีบังตา มีเรื่องจริงนะครับ มีหลายคนครับที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ บางคนก็โชคดีเฉี่ยวหลุดรอดไป ครับ อย่างภรรยาผมเนี่ยครับ วันนั้นกลับรถ เล่าผมฟังว่ากลับรถกำลังออก กำลังขับ จะกลับรถแล้วล่ะ ซึ่งจริงๆอ่ะ อยู่ในรถสองคนดูกันแล้ว สองคนก็สี่ตาดูข้างหลังแล้วว่าไม่มีรถอะไรเลย พอขับรถปุ๊บมอเตอร์ไซค์วิ่งมาแวว เบรกทัน นะครับ ทำให้มอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่โดนรถหลุดรอดอย่างหวุดหวิด ทำให้ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ ทำให้เราไม่ต้องเสียเงินเสียทองไม่ต้องเสียเวลาเวลาเห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ ผมก็เคยเจอ นะครับ สิ่งเหล่านี้ครับผมบอกได้เลยว่าเมื่อเรามีรถเนี่ยนะครับ อยู่สองคันนะครับ นะครับแล้วก็ปัจจุบันรถที่ผมใช้ว่ารถของผมและรถของเมียผมที่ผมใช้อยู่เนี่ย ผมก็จะมีอาราธนาพระขึ้นรถครับ ผมจะไม่ไปนิมนต์ให้พระเจิมที่รถเลย ผมจะไม่นิมนต์อาจารย์ที่เก่งๆเนี่ยเจิมรถผมจะไม่เลย นะครับ ผมจะ อาราธนาพระสาย นะครับเมตตา สายแคล้วคลาด นะครับคงกระพันชาตรีผมจะไม่เอาขึ้นรถ นะครับผมจะใช้สายเมตตาสายแคล้วคลาดปลอดภัยเนี่ยขึ้นรถ นะครับ ซึ่ง ก็มีอยู่หลายเกจิอาจารย์นะครับ นะครับ ก็ฝากเป็นข้อคิดนะครับสำหรับวันนี้ นะครับอุทาหรณ์คลิปวิดีโอรถอุบัติเหตุสามที่เนี้ย นะครับก็จะได้เห็น นะครับแล้วก็กลับมาถามตัวเองว่าทำไมต้องเป็นเรา นะครับ ถ้าท่านมีรถ ก็ยอมสละเวลาดูนะครับ และหาอะไรก็ได้เป็นที่ยึดเหนี่ยวหาหลักการในการขับรถ นะครับคนเราต้องมีหลักในการขับรถครับเพราะเมื่อไหร่ที่คุณนั่งบนหลังพวงมาลัยแล้วเนี่ยขาข้างหนึ่งเนี่ยนะครับอยู่ข้างนอกแล้วครับอยู่ที่ในคุกแล้วครับ เราไม่รู้ว่าอุบัติเหตุจะเกิดเมื่อไหร่และอุบัติเหตุที่เกิดเนี่ย อาจจะไม่ใช่เราทำให้เกิด มีคนทำให้เกิด นะครับแล้วใครล่ะครับมันทำให้เกิดกับเรา เราไม่อยากมีส่วนนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องระวังตัวเองครับเราไม่รู้ว่าข้อหารยามร้ายดวงเราตกนั้นวันเวลาเลิกไหน แต่สิ่งหนึ่งที่จะช่วยเราได้ก็คือ นะครับพุทธคุณของเกจิอาจารย์ต่างๆที่ปัดเป่าให้เราหลุดรอดสิ่งเหล่านั้นได้ครับ วันนี้ขอบคุณครับและหวังให้ท่านโชคดี ปลอดภัยอยู่บนท้องถนนครับ สวัสดีครับ